ทุกท่านครับยังอยู่กับผมเก๋ากิโลพงศ์ครับหลังจากที่เดินชมภายในงานครับเราเดินทางมาถึงที่บูธของรถยนต์ MG แล้วนะครับภายในงาน Fast Auto Show 2022 นะครับนี่คือครั้งที่ 10 ของงานแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูครับว่าไฮไลท์ของบูธ MG ในปีนี้มีอะไรมาฝากทุกท่านบ้างครับ ตอนนี้ MG มีรถยนต์หลากหลาย category นะครับที่เอามาจัดแสดงและก็อยู่ในตลาดและก็ทำการตลาดในเมืองไทยครับแต่ว่าภายในงาน Fast Auto Show ครับ MG ก็โบคันนี้ครับขึ้นมาเป็นไฮไลท์นั่นก็คือรถยนต์ที่เป็น Plug-in Hybrid ครับนี่เลย MG HS PHEV นะครับเป็นรถยนต์ที่ทำงานร่วมกันระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้า และ เครื่องยนต์สันดาปภายในนะครับแต่ว่ามอเตอร์ไฟฟ้าตรงนี้ก็สามารถที่จะวิ่งแบบ EV เพียวได้ด้วยการเสียบชาร์จ นะครับเติมเข้าไปเติม พลังงานไฟฟ้าเข้าไปที่แบตเตอรี่นะครับตัวนี้เขาราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,299,000 บาทนะครับก็ คือโปรโมชั่นในตอนนี้คือคุณจะขับฟรี 90 วัน นะครับหรือว่าจะรับดอกเบี้ยพิเศษ 1% หรือดอกเบี้ยพิเศษ 0.90% ซึ่งนี้เป็นโปรโมชั่นที่อยู่ภายในงานของ Fast Auto Show นะครับก็ลองติดตามดู ผมว่ามาชมแล้วก็ หา ทางทดลองขับดูนะครับอีกตัวหนึ่งครับที่เขาจอดโชว์อยู่นี่เลยนะครับนั่นก็คือ MG HS ครับอันนี้ก็เป็นตัวใหม่อันนี้เป็นเครื่องยนต์สันดาปล้วนนะครับราคาของเขาอยู่ที่ เริ่มต้นนะ 939,000 บาทก็เช่นเดียวกันโปรโมชั่นเดียวกันครับ ในรถยนต์รุ่นที่ขายดีนะครับของ MG นั่นก็คือ MG5 นะครับเป็นรถซีดานตัวนี้เป็นสเปค 1.5 LD นะครับราคาของเขาอยู่ที่ 625,000 บาท ตอนนี้ผมมองว่ารุ่นนี้เนี่ยได้รับความสนใจจาก ผู้ใช้รถชาวไทยเยอะมากนะครับด้วยราคาที่ไม่แพงนักแต่ว่าสมรรถนะของเขาเนี่ยถือว่าทำออกมาได้อย่างลงตัวครับทั้งเรื่องการขับขี่แล้วก็ฟังก์ชันฟีเจอร์ภายใน นะครับ เติม E85 ได้ด้วยนะคันนี้นะครับตรงนี้เป็นกระบะไซส์ยักษ์ครับ MG Extender นะครับนี่เลย กระบะที่เขามาเขาบอกว่านี่เคลมว่าเป็นไซส์ใหญ่ที่สุดก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าตรงนี้ผมมองว่าน่าลองนะ รถสวยดีเคยทดลองขับมาแล้วนะครับไปเดี๋ยวพาไปต่อครับ ด้านโน้นครับ ก็นี่ก็เป็น MG HS PHEV นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เป็นตัวไฮไลท์ของเขาแหละนะครับ ตัวที่จอดโชว์ตรงนู้นเป็นสีเทานะครับ ข้างล่างมีอีก 2 สีที่จะให้ผู้เข้าชมนั้นได้สัมผัสตัวเป็นๆอย่างใกล้ชิดนะครับ เขาก็มี ตัวที่เป็น Home Charger นะครับ MG Home Charger ที่เอามา ให้ผู้ที่จะซื้อรถยนต์ MG HS Plug-in Hybrid เนี่ยได้ดูด้วยนะครับว่า เมื่อซื้อไปแล้วนะครับก็จะได้อะไรบ้าง ก็จะมีฟังก์ชันแล้วก็ฟีเจอร์รวมถึงโปรโมชั่นต่างๆที่รออยู่ อันนี้เป็นสีแดงนะครับ อีกรุ่นหนึ่งที่เป็น SUV ใน Class Entry ของ MG ครับ MG ZS ตัวนี้ขายดีมาก ก็มีผู้ใช้รถชาวไทยให้ความสนใจค่อนข้างเยอะนะครับ มา display จอดอยู่ในงานนะครับ ตรงนี้ที่เห็นอยู่ก็มีสีแดง ผมว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ และอีกสีหนึ่งก็คือสีขาวที่จอดอยู่ข้างๆกันครับ MG ครับ ในงาน Fast Auto Show ครั้งที่ 10 นะครับ ก็จะ มาจัดแสดงบูธของพวกเขานะครับระหว่างวันที่ 6-10 กรกฎาคมนี้ คือภายในงานเนี่ยเขาก็มีเรื่องราวของโปรโมชั่นนะครับที่เป็นโปรโมชั่นเด่นเลยคือจองรถวันนี้ขับฟรี 90 วันนะครับ โปรโมชั่นนี้เนี่ย MG เองก็บอกนะครับว่าต้องการที่จะตอบแทนลูกค้าเพื่อฉลองยอดขายรวมครึ่งปีแรก 15,315 คันนะครับ ยอดขายนี้ครับก็เป็นตัวเลขระหว่างเดือนมกราคมถึงมิถุนายนนี้นะครับ เติบโตสูงขึ้น 6% เมื่อเทียบกับ ปีที่ผ่านมานะครับ คือยอดขายของ MG หลักๆนะก็มาจากนี่เลย New MG5 7,044 คัน เป็นยอดที่สูงมาก MG ZS นะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าเป็น Class Entry ในส่วนของ SUV สำหรับ MG นะครับ ขายไปทั้งหมด 4,189 คัน MG Extender นะครับ กระบะไซส์บิ๊ก ยอดขายกวาดไปแล้วนะครับ 1,621 คัน MG3 นะครับ 308 คันนะครับ ขณะที่รถยนต์ในกลุ่มไฟฟ้าก็เริ่มที่จะทยอยส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ทั้งในรุ่น MG EP นะครับ MG ZS EV รวมทั้งหมด 800 คัน นอกจากนี้ก็ยังมี MG HS รุ่นที่เป็นไฮไลท์ในงานนี้เพื่อเพิ่มโอกาสให้คนไทยได้เป็นเจ้าของ ยนตรกรรมนะครับที่เพียบพร้อมไปด้วยเทคโนโลยีความทันสมัยและก็ความคุ้มค่านะครับ ก็มาติดตามดูครับ โปรโมชั่นของ MG เยอะมากนะครับ เตรียมข้อเสนอมีทั้งพิเศษดาว 0% นะครับ ผ่อนนานสูงถึง 84 เดือนสำหรับข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจ นอกจากนี้ก็รวมถึงสมาชิกกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการกบข.ด้วย รวมถึงพนักงานบริษัทที่รับเงินเดือนผ่านบัญชีธนาคารนะครับ เพิ่มความคุ้มค่าในการจองรถยนต์ให้กับลูกค้ามากขึ้นสำหรับผู้ที่สนใจสามารถที่แสดง สิทธิพิเศษต่างๆได้นะครับ เพียงแค่จองรถยนต์ภายในงาน และออกรถภายในวันที่ 31 กรกฎาคมครับสำหรับผู้สนใจครับสามารถชมและทดลองขับรถยนต์รุ่นต่างๆของ MG ได้ ภายในงาน Fast Auto Show Thailand 2022 นะครับก็จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 6-10 กรกฎาคมนี้ ที่บูธ MG นะครับหมายเลข A3 Hall EH102 ครับ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา หรือที่โชว์รูม MG ทั้ง 158 แห่งทั่วประเทศไทยครับ นั่นคือทั้งหมดครับของบูธรถยนต์ MG นะครับภายในงาน Fast Auto Show ครั้งที่ 10 นะครับที่จัดแสดงระหว่างวันที่ 6-10 กรกฎาคมนี้นะครับที่ไบเทคบางนา ตอนนี้ผมเก่าวิโรจน์พงษ์และทีมงาน Autohours Thailand ต้องลาไปแล้ว สวัสดีครับ